สวัสดีทุกคน วันนี้มาทำ ผัดผักบุ้งกับผัดเผ็ดหมู ลองดูนะคะทำผัดผักบุ้งนี่คือผัดง่ายๆ ทุกคนก็ทำเป็น แต่ว่าวันนี้คือแอดทำกับข้าววันนี้มี มีผัดผักบุ้งแล้วก็ทอดปลาทูปลาปลาก็ทำเองปลาทูก็ทำเอง วันนี้มาทำอาหารให้กินอีกแล้ว แต่วันนั้นก็ถ่ายเด็กไปสองสามวันก็ถ่ายหลานไปหลายหลายคลิปสามสี่คลิปได้ วันนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ทำกับข้าวให้กิน นะทุกคนนี่ใส่กระเทียม ผัดผักบุ้ง ไฟแดงนะคะแต่ว่าไม่ใส่พริก ผัดบุ้งไฟแดงบ้านเรา ไม่ใส่พริก เพราะว่า ผัดเผ็ดด้วยเดี๋ยวผัดเผ็ดหมูให้ดู ผัดเผ็ดหมูให้ดูเพราะว่าเมื่อกี้แอนก็ทำเครื่องไว้แล้ว ทำเครื่องไว้ก็อ่าถ้าทุกคนอยากทำผัดเผ็ดใช่ไหมก็ ไปดูคลิปหลังๆนะคลิปหลังๆเพราะว่าแอดบอกว่าเครื่องผัดเผ็ดทำยังไงบ้างอะไรใส่อะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยวันนี้ไม่ต้องทำวันนี้ไม่ต้องทำให้ดูนะคือแบบ ทำเสร็จสำเร็จรูปเลย แบบร้อนๆแล้วก็ใส่ผักบุ้งเลยค่ะผักบุ้งนี่ เมื่อวานลูกชายไปซื้อผักบุ้งมา อืมเสียงดังดี ใส่น้ำมันหอยนะคะใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ใส่รสดีนิดนึง ทุกคนก็ทำเป็นอย่างนั้นแล้วแต่ใคร แต่ว่าก็คือมีใส่น้ำมันหอยก็ใส่รสดีแค่นั้นแหละ ก็อร่อยนะ แต่มีใส่น้ำตาลนิดนึงนะเพราะไอ้ชอบกิน ก็กินหวานนิดนึง ใส่น้ำตาลนิดนึง ก็ผัด ผัดผักบุ้งไฟแดงแต่ว่าถ้าใช้แก๊สนี่มันสงสัยไฟมันแรงกว่า แต่นี่ใช้ผัดผักบุ้งก็ ใช้เตา ใช้เตาแบบ ไฟฟ้า อืมเสร็จแล้ว ผัดบุ้งผัดแห้งๆผัดบุ้งไฟแดง แต่น้ำผักบุ้งมันออกเองอะนะน้ำผักบุ้งมันมันต้องมีน้ำผักบุ้งมันออกเอง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูผัดเผ็ดนะคะ นี่ค่ะเครื่องผัดเผ็ดแอดตำเองนะ ถ้าตำนี่มันอร่อยกว่าปั่น เพราะว่าตำนี่เม็ดพริกมันแตก มันหอม แล้วก็ถ้าเหมือนว่าปั่นนี้เม็ดพริกมันไม่แตก ก็ตำเองอยู่บ้านก็ว่างๆก็ตำเองเครื่องทำทำไว้เยอะนะคะ แล้วก็เก็บไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่า เดี๋ยวเวลาเราใช้ใช่ไหมเราใช้เราก็เอามาเอามาผัดได้เนี่ยหมู หมูทำเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวมีนิดเดียว ใส่นิดเดียว โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ทำให้ดู โอเคนี่เสร็จแล้วค่ะ ไอคลิปหลังๆนะเฮดเคยทำให้ดูนะผัดเผ็ด แต่วันนี้คือทำแบบ เร็วๆหน่อย ทำแบบเร็วๆหน่อย ก็ใส่ใบมะกรูดใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือแล้วมีใครใครมีมะเขือก็ใส่ไปได้เลย นี่เสร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันเดี๋ยวแอด ทอดปลาทูก่อน ปลาทูที่ว่าแอดเคยเคยทำไว้นะคะ เดี๋ยวให้ดู มาทุกคนเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ววันนี้ผัดเผ็ด ตักใส่จานข้าวเลย ผัดผักบุ้งทอดปลาทูอืมลูกชายแก่แล้วทอดปลาทู โอเคนะคะ ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ วันนี้มีกินสามอย่าง